กล่าวสวัสดีนะครับ ผมการ์ตูนเมืองจันทร์รายงานตัวเช่นเคยนะครับ ก็ไม่ได้ไลฟ์มาประมาณสักเกือบอาทิตย์แล้วครับตอนนี้หาของยากนะครับ หาของยากมากครับช่วงนี้นะ จะหาของถูกใจของสวยๆมาให้พี่ๆนะครับ FC นะครับ หายากมากเลยนะครับ EP นี้ก็54นะ แต่ผมบอกก่อนเลย ผมไลฟ์มาเป็น100กว่า EP แล้ว แต่ผมมาเริ่มใหม่ก็เลยเริ่มใหม่เลยนะครับ ช่วงนั้นไม่ได้ไลฟ์นานนะมาเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับนะจากแถวล่างขึ้นบนนะครับผมมีราคาถูกมีราคาแพงนะ รับชมกันไปนะครับนะฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับนะการ์ตูนเมืองจันทร์รับเช่าให้เช่านะครับผมนะนี่ถ้าสนใจพี่นะถ้าสนใจองค์ไหนนะครับแคปหน้าจอโทรเบอร์นะครับ โทรเบอร์มาได้หรือว่าทักไลน์มาได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะปักหมุดให้นะเราเริ่มปักชิ้นแรกเลยแล้วกันนะฮะ <coughs> มานี่ครับจอบใหญ่นะครับหลวงพ่อเงินปี15ครับ พี่ดูผิวอย่างเงี้ยนะพี่ว่าจะเป็นพระบ้านปะนะครับ ยังมีความคมให้เห็นยังมีเส้นสายมีมิติของพระแท้ให้เห็นอยู่นะครับนี่ สภาพนี้ต้องหลักหมื่นนะหลักหมื่นขึ้นเลยพี่เนี่ยพระแท้พี่ดูการเจาะหูปิ้นทีเดียวขาดทีเดียวเหมือนโดนัทเห็นไหมนี่ดูความคมนะครับ เดี๋ยวผมส่องเส้นสายให้ดูว่าคมไม่คมนะฮะเส้นทรงเส้นสายการวงการวิ่งเนี่ยเส้นวิ่งอย่างเงี้ยคมอยู่นะความคม แต่ว่าพระเขานะครับ สภาพอาจจะขี้กงขี้เกลือขึ้นอาจจะวางไว้นะครับขี้พงคราบฝุ่นจับนะหลวงพ่อเงินปี2515เนี่ยยังคมอยู่เลยพี่เนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยพระแบบดูง่ายๆพระแพเบสิกเลยนะครับสภาพนี้ต้องมีประมาณสัก12,000 13,000นะครับผมเอา 8,500 แล้วกันนะนี่ครับผมแบ่งปันเอา 8,500 นะครับนะ นี่ครับ ต่อไปเป็นจอบใจหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน องค์นี้ผมมีพระสตูให้นะครับ จอบชายเดียวนะครับ หน้าตาองค์ครูอย่างของป่ายับคำพันธ์แต่ของป่ายับเขาปิดทองเปียกทองเปียกทองไม่ใช่ปิดทอง พูดผิดนี่ครับ พี่ดูความคมนะครับไล่ดูเลยความคม พวกเนี้ยชัดเจนเนี่ยเม็ดไข่ปลาเนี่ยคมคม ซอกแขนเนี่ยลึกๆนะ นี่ฮะลึกๆมากเลยพี่เนี่ย เส้นนี้ก็คมๆนะ ครับพวกเนี้ยสำคัญจุดสำคัญจุดพิจารณาอย่างจอบชายเดียวนะครับ มาพลิกหลังพลิกหลังดูก่อนนี่หลังก็เป็นธรรมชาตินี่สนิมแดงขึ้นแบบโขขึ้นแบบขึ้นเป็นจ้ำเลยเนี่ยอย่างเงี้ย พระเขาเก่าพระมีอายุเขียวอมเหลืองเห็นไหมคราบไม่เขียวอมเหลืองพี่แล้วหลังแบบหลังได้เลยหลังเป็นธรรมชาติเลย ดูห่วงปิงก็ธรรมชาตินะฮะ ดูข้างดูการเก็บงานนะครับ เนี่ยฮะ นะครับดูก้นนะตัดช่อเอาตะไบออกแทงตะไบออก นี่ครับ ครับพี่ดูชอบอย่างเดียวนะ นี่ครับอันนี้นะพี่สนใจนะ ทักถามเข้ามาได้เลยนะครับโทรมา 0984430553 นี่จะมีอาจจะเปิดแพงนิดนึงนะครับ ไปเป็น พระสมเด็จบางขุนพรหมแล้วกัน บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้พี่ ทำไมพี่บางคนดูพี่มันเป็นอะไรมันเกิดฟองๆเนี่ยคือคราบฟองเต้าหู้ นะครับคราบฟองเต้าหู้ ส่องให้ดู คราบฟองเต้าหู้พี่ดู เป็นพระกุใหม่นะ ภาพจะเป็นโพงๆนะ เอาไม่แพงพี่ เอา 4,000 ละกันนะ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ เอา 4,000 ละกัน เอา 4,000 บาทครับ ต่อไปปู่ทวดนะครับ มือว่านนะพี่ มีทั้งหมด16พิมพ์นะ อันเนี้ยผมจำไม่ได้วันนั้นนะผมซื้อ บ้านที่ ทำแพปลาอยู่ระยอง นะครับเขาก็บอกผมก็จำไม่ได้แต่อันเนี้ยอีกองค์นะผมจำได้อันนี้พิมพ์กลางใหญ่เนี่ยพิมพ์กลางเนี่ย นะเนี่ยพระแบบพระดูง่ายเลย ครับ ฮะ นี่ พระดูง่ายมีผ้าสตูให้นะครับอันนี้เอา20,000 บาทนะ พิมพ์กลางน่าอันนั้นน่าจะเป็นพิมพ์กลางนะพิมพ์กลาง นี่ครับพิมพ์กลาง บางคนว่าพี่ทำไมพระไม่มีจุกไม่มีอุดนะไม่มีรูนะครับจริงๆเขาเสียบไม้ตลอดเขาเสียบตลอดนะแล้วดึงออกมาใช่ไหมแล้วจะมีรูนะแต่ทีนี้ พอเนื้อเขาปิ้นออกมาเขาเลยกดนะกดเข้าไปแบบย้ำๆอย่างเงี้ยเข้าไปปิดนะครับ นะครับ ไปดูองค์พวกองค์ดาราเงี้ยทุกองค์นะบางองค์ก็ปิดบางองค์ก็ไม่ปิดนะครับนี่เนื้อว่างพี่ สภาพน่ารัก สภาพน่ารักจริงๆองค์นี้ เอา20,000เท่ากันนะครับ ต่อไปเป็นนี่อันนี้พระแท้นะพี่ อันนี้เป็นพระเนื้อผงยอดนิยมนะครับพระโกวัดเงินคลองเตยนะ นี่ พิมพ์ซุ้มกอฐานสูงเนื้อผงพุทธคุณนะ อันนี้มีบัตรของ ACI นะ บัตรของน้าป๋องให้อันนึง นะ มีบัตรของน้าป๋องให้อันนึง มีบัตรของน้าป๋องให้อันนึง เล่นกันประมาณเกือบ30,000 20,000 กว่ามีอันนี้แชมป์2งาน นะครับพร้อมบัตรของน้าป๋องนะ ผมเอาราคาแบ่งปันนะครับราคาแบ่งปันซื้อขายจบง่ายๆผมเอาราคา10,000นะครับ 13,500 บาทครับ 13,500 บาทครับ นะ ไปดูพระสมเด็จวัดระฆังนี่พิมพ์ใหญ่ ตรงนี้โคตรโคตรโคตรจี๊ดเลยพี่ตรงนี้เนื้อหา ผมว่าเนี่ยดูในวิดีโอนะชัดเจนกว่าถ่ายรูปอีกเนี่ย สภาพก่อนนะครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง แต่มีมวลทรงมวลสารอยู่เม็ดคงเม็ดขาวพวกนี้สำคัญจุดสำคัญดูเลย อันนี้เอา 4,000 บาทพี่ นะครับเอา 4,000 บาทนะครับ อีกองค์นึงก็เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะ องค์นี้หลังสุดยอดเลยพี่เนี่ย ฝังดู เม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงโคตรเยอะนะนี่ นะครับ เนี่ยการทงการทูบมีให้เห็นนะ นี่ อันนี้เอา 4,500 ครับพิมพ์ใหญ่เอา 4,500 นะครับเอา 4,500 นะเอา 4,500 ครับ นะเอา 4,500 นะครับต่อไปนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมบี อ้วนตุ๊บเลยอ้วนตุ๊บเลยอ้วนตับเลย นี่ครับ นะครับหน้าไม่ค่อยเหมือนมีท้องตลาดทั่วไปนะครับอย่างเงี้ยพี่เจอแบบเนี้ย นะครับซื้อได้นะพี่อันนี้พระแบงค์โคตรดูง่ายเลย เนี่ยผิวพรรณอย่างนี้นะดูง่ายสบายตาเลยพี่เขียวอมเหลืองเนี่ย ไม่รู้ช่อ นะครับอันนี้ชอบทักมานะครับชอบทักมาได้เลย นะ บางองค์ก็ไม่ได้บอกราคานะ หลวงพ่อเดิมเนื้ออัลปาก้านี่คมคมอันนี้แท้เลย นะครับ เอา 6,000 บาทครับเนื้ออัลปาก้า พิมพ์ A นะครับ พิมพ์เอนะครับนี่ มา ต่อไปรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะบางคลานสามชาย พี่ดูเม็ดลงเม็ดแร่นี่ดูค่าบงค่าเบ้าอ่ะพวกนี้สำคัญ จุดพิจารณาการดูของพระอีกอย่างนะ เนื้อออกเขียวอมเหลืองนะ นี่ก้นโอ้โห สวย นี่ครับเอา 6,000 บาทครับสามชาย นะครับอย่างเงี้ยเอา 6,000 บาทนะ ชอบนะครับเจอมาได้เลยนะ 6,000 บาท ต่อไปสี่ชายเล็กครับพี่ๆ นี่ตามุ้งขึ้นเห็นไหม ล่ำนะครับส่วนมากล่ำผมชอบพระล่ำๆนะพระจะไม่ได้ถอดพิมพ์นะผมชอบ เก่าเป็นธรรมชาติเนี่ยเนื้อเขียวอมเหลือง อันนี้เอา 6,500 ครับ สี่ชายเล็ก นะ สี่ชายเล็กดูโอ้โห ดูตามมุ้งพี่ขึ้นมุ้งขึ้นมุ้งเลยเนี่ย เอา 6,500 ครับ นะ นี่ต่อไป อันนี้นะครับ ขี้ตา โอ้ยโลหะอย่างเงี้ยพี่แท้เนี่ยผมบอกให้อย่างเงี้ยแท้ ไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยโลหะแท้ เนี่ยโลหะแท้เนี่ย อันนี้ก็เอา 6,000 กันนะครับอันนี้เอา 6,000นี่ 6,000 นะครับสององค์สุดท้ายเป็นหลวงปู่ทวดนะ ครับหลวงปู่ทวด รูปหล่อเบตงนี่ เนื้อนวะโอ้โหโคตรงามอ่ะ นี่ ใต้ฐานปิดทองด้วย569นี่ เนื้อนวะนะครับ อันนี้เอา20,000 บาทครับ อันนี้ชอบนะซื้อมาแพงด้วยชอบชอบชอบ นะครับ นี่บ้านที่หาดใหญ่นะเนี่ยซื้อมาเขาชอบเขาชอบ นะครับ ผมแบ่งเขามานะครับอันนี้พระแท้เลย นะครับพระแท้เลย อันนี้คือเนื้อนวะครับพี่ดูยาขัดเดิมๆเลยเนี่ยถ้าจับมากก็จะขึ้นดำเลยนะไม่ค่อยอยากจับเท่าไหร่ ตอกเลข9พี่โคตรหายากสุดๆเนี่ย อันนี้เอา15,000พอ15,000ครับ15,000นะครับ15,000นี่ นะพี่สนใจนะครับสนใจชิ้นไหนนะครับโทรมา 0984430553 นะครับ นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้นะครับหลังจบคลิปนะครับสำหรับ EP นี้นะครับขอลากันไปก่อนพบใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีนะสวัสดีครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านเลยนะครับ